สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ปุ๊กจะมาทำต้มยำหัวปลาใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ หัวปลาที่ปุ๊กจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ปลากระพงขี้เซานะคะ เป็นปลากระพงที่พ่อบ้านเราไปตกมานะคะ หัวค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่าปลาตัวเกือบ8โลนะคะ เนื้อก็ยังเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวปุ๊กต้องไปทำปลาก่อนนะ แต่เรามาดูวัตถุดิบกันต่อก่อนนะคะ ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบต่อมานะคะ มีหัวปลาแล้วเราก็ต้องมีใบมะขามอ่อนนะคะ ส่วนผักที่จะใช้นะคะ ก็จะมีผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชี พริกขี้หนู มะนาวเราอาจจะสีเหลืองหน่อยนะคะ เพราะปุ๊กเก็บมาประมาณ 5 เดือนกว่าแล้วค่ะ วิธีการเก็บปุ๊กเคยทำคลิปบอกแล้วนะคะ ลูกเขาก็ยังสวยอยู่แต่แค่ว่าสีอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ อันนี้5เกือบ6เดือนแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องต้มยำ เครื่องต้มยำก็จะมีหอมแดง ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ทุบนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ปุ๊กก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยค่ะ ซุปก้อน1ก้อน เกลือใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ แล้วก็ผงนัวเพิ่มความนัวให้กับน้ำซุปเล็กน้อย ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวปุ๊กขอตัวไปทำปลาแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างตอนที่เราทำปลานะคะ ปุ๊กก็จะต้มน้ำทิ้งไว้ พอกลับมาเสร็จปุ๊บน้ำก็เดือดพอดีนะคะ ปุ๊กก็จะมาใส่ รากผักชีตะไคร้ใบมะกรูดข่าทุบนะคะ แล้วก็หอมแดงทุบที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซุปก้อน1ก้อนนะคะ เกลือค่ะ ผงชูรสค่ะ รสชาติของน้ำซุปของเรานะคะ อยากให้เป็นรสชาติแบบไหนสามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าเราจะปรุงแค่ รอบนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันอีกที ก็คือตอนที่เราจะทานนะคะ จะใส่เผ็ดใส่เปรี้ยวใส่ยังไงก็จะปรุงกันอีกรอบหนึ่ง เพราะแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ ปุ๊กชิมแล้วขาดเค็มอีกนิดนึงปุ๊กก็จะใส่เกลือนะคะ แต่เกลือที่ปุ๊กใช้ส่วนมากปุ๊กชอบใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีความเค็มโดดมากเกินไป มันจะเป็นรสชาติเค็มที่กลมกล่อมนะ พอเสร็จแล้วนะคะ น้ำเริ่มเดือดต้องให้น้ำเดือดจริงๆนะคะ เราจะใส่ปลาลงไปค่ะ ปลานี่นะคะ ปุ๊กก็นำไปทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการใส่ปลาของปุ๊กนะคะ ปุ๊กจะใส่ทีละชิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้คาวค่ะ พอใส่ลงไปความร้อนเขาก็จะน้อยลงใช่ไหมคะ เราก็ปล่อยอีกแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ชิ้นต่อไปนะ แล้วเราก็จะไม่คนเขาแล้วนะคะ พอน้ำเริ่มกลับมาเดือดอีกรอบนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ปลาชิ้นต่อไปเลยค่ะ เห็นไหมความเดือดเขาจะน้อยลงเป็นอีกนิดนึง เราก็จะรอค่ะ รอให้เขาเดือด ทำอย่างนี้จนเนื้อปลาของเราหมดนะคะ พอเริ่มกลับมาเดือดปุดๆอีกเราก็ใส่ลงไปอีกค่ะ ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ เห็นไหมเขาก็เริ่มกลับมาเดือดละ ปลาของเราตัวใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่มาก เห็นไหม นี่ขนาดช่วงท้องช่วงแก้มเขานะคะ เนื้อเยอะมากเลย ระหว่างที่รอเดือดนะคะ ฟองเขาก็จะมีขึ้นมานะ เราก็สามารถช้อนฟองออกได้นะคะ ปุ๊กก็จะใส่ปลาชิ้นใหญ่ๆไปก่อนนะ เราค่อยๆทยอยใส่ชิ้นเล็กๆชิ้นบางๆนะคะ เริ่มเดือดอีกทีนะคะ ใส่ลงไปอีกรอบค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดดีแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ ใบมะขามอ่อนลงไปเลยค่ะ ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามชอบเลยนะ แล้วก็จะตามด้วย ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นผักชีต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ปุ๊กจะดับแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะคะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ เดี๋ยวก็ปรุงรสได้ตามใจชอบที่เราอยากได้รสไหนก็ปรุงเลยค่ะ เคล็ดลับต้มปลายังไงไม่ให้คาวปุ๊กก็บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยพริกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แค่ไหนก็ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปรุงต่อด้วยมะนาวค่ะ ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ต้มยำหัวปลานะคะ รสชาติจัดจ้านอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต้มยำหัวปลาค่ะ เป็นต้มยำหัวปลาใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ